สวัสดีค่ะ วันนี้มาทำดอกไม้จากหลอดง่ายๆกันนะคะ เริ่มกันเลยนะคะ นำหลอดสีที่ชอบมานะคะ ดึงตรงพับด้ายออกนะคะ งอด้ายออกนะคะ ใส่ลวดเข้าไปค่ะ เวลาซอยจะได้ไม่ขาดนะคะ ดันลวดเข้าไปให้สุดข้างบนนะคะ แล้วก็ซอยค่ะ ซอยไม่ต้องเล็กนะคะ ประมาณครึ่งเซนค่ะ ซอยให้เท่ากันเสมอกันนะคะ ดอกออกมาจะได้สวยค่ะ ซอยมาแค่ตรงที่งอได้นะคะ ก็นำลวดออกค่ะ แล้วก็ม้วนดอกเลยนะคะ เห็นไหมคะ ม้วนดอกออกมาจะได้สวยนะคะ ด้านแบบนี้นะคะ ตัด ตรงปลายออก1อันนะคะ แบบนี้นะคะ เพื่อจะติดเทปใสค่ะ แปะเทปใสนะคะ ได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ นำที่จะทำเป็นก้านนะคะ ถ้าเพื่อนๆไม่มีก้านของหลอดเล็กแบบนี้ก็ใช้ลวดนะคะ ออกมาสวยเหมือนกันค่ะ พอดีมีหลอดของทำเหรียญโปรยทานส้มนะคะ ก้านส้ม ก็เลยเอามาใช้นะคะ แล้วก็ติดเทปใสนะคะ ลวดก็ติดเทปใสเหมือนกันนะคะ ติดให้แน่นๆนะคะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ ต่อไปมาทำใบกันค่ะ นำหลอดสีเขียวนะคะ หลอดชาเย็นมานะคะ ตัดตรงนี้มา นี่ก็ใช้อันที่ตัดอันแรกมาวัดนะคะ เท่าๆกัน ถ้าจะใช้เป็นใบให้เต็มไปทั้งก้านเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้จะใช้แค่3ท่อนนะคะ ก็ตัดฉลับด้านซ้ายขวาแบบนี้ ด้านบนด้านล่าง ตรงนี้จะประมาณสักเซนหนึ่งค่ะ แล้วก็ตัดเลยนะคะ อย่าเหลือน้อยนะคะ เหลือน้อยไม่สวยค่ะ ประมาณเซนนะคะ เหลือด้านซ้ายด้านบนด้านล่างประมาณเซนนะคะ ค่ะ เห็นไหม เหลือตรงนี้ประมาณเนี้ยค่ะ แล้วก็ใส่ใบเลย แบบนี้นะคะ นี้ ซ้ายขวาค่ะ ใส่สลับกันไปนะคะ จะเข้าเงื่อนมันพอดีนะคะ เห็นไหมคะ ค่ะ แล้วเราก็กลับด้าน นี่ ตรงนี้ เห็นไหมคะ เนี่ย พับมา พับมาให้พอดีกับลวด พอดีกับหลอด แบบนี้นะคะ แล้วก็ติดเทปใสเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ไหมคะ ง่ายไหมคะ แค่นี้เราก็ได้ดอกไม้สวยๆแล้วค่ะ ขอบคุณสำหรับการกดติดตามรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ